พูดว่าไม่เห็นชอบมีแต่เห็นชอบแต่เห็นชอบประยุทธ์หรือเห็นชอบธนาธร แต่ครั้งนี้มันมีพิธาคนเดียว คุณจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นชอบ คุณต้องเห็นชอบผมถึงบอกว่า สวหรือว่าองค์กรอิสระเนี่ยลองดูนะครับว่าโดนหมดนะครับผมบอกได้เลยโดนหมดไปอ่านรัฐธรรมนูญดูได้เพราะว่าให้พิจารณาให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นเขามีให้คุณตาประทับให้เห็นชอบเท่านั้นคุณไม่มีสิทธิ์งดออกเสียงคุณไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นชอบคุณควรจะต้องส่งคู่แข่งมาแล้วคุณเลือกคู่แข่งแล้วคุณจะชนะนั่นรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ให้ทำอย่างนั้น อันนี้ขออนุญาตตอบคุณตุ๊กติ๊กนี้นะครับลองไปดูกฎหมายนะครับอันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับนี่ชัดเจนนะฮะว่าสวนั่นน่ะ ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์พิจารณาแต่ให้ความเห็นชอบเท่านั้นนะครับไม่มีงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบนะครับและไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูว่าคุณสมบัติด้วยไม่มีสิทธิ์นะครับเขาเรียกทำงานเกินอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้นะครับ อันนี้ผมไม่ใช่นักกฎหมายคนอื่นเลยนะไม่พูด